สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวันเพ็ญช่อง U-MOON กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาดูวิธีการปลูกผักปลอดภัยค่ะ ภายใต้โครงการชมช้อปแชะแชร์ ที่เป็นแปลงฝึกงานภาคสนามของนักศึกษา สาขาวิชาพืชศาสตร์ คณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ ซึ่งวิดีโอนี้นะคะได้ถ่ายทำไว้นานแล้ว ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2565 เพิ่งจะมีโอกาสได้นำคลิปมาลงค่ะ แต่ว่าโครงการนี้ก็จะมีต่อเนื่องกันมาทุกปีนะคะ เพราะเป็นหลักสูตรที่นักศึกษาจะต้องได้ลงมือปฏิบัติทำกันทุกคนค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้จะจัดขึ้นทุกปีช่วงเดือนมกราถึงเดือนมีนาคมค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะมีอาจารย์ผู้มากด้วยประสบการณ์นะคะ มาพาชมแปลงผักในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นขอให้อาจารย์ได้แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
พงเพชรพิมพ์จันทร์นะคะ เป็นอาจารย์ประจำสาขาพืชศาสตร์สิ่งทอและการออกแบบนะคะ โครงการนี้ ก็ เราอยากฝึกให้เด็กๆรู้จักการเป็นหัวหน้างานนะคะ หัวหน้างานในการดูแลจัดการการผลิต แล้วก็ ควบคุมตั้งแต่การวางแผนกระบวนการผลิตการจัดหาปัจจัยการผลิตจนกระทั่งผลิตได้ แล้วก็ จัดการการตลาดได้เริ่มต้นเราจะมาดูตัวนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
รบกวน ทางช่องซูมมานิดหนึ่งนะคะ การที่เราจะทำแบบนี้ได้ อันดับแรกเลยเราต้องมีการวางแผนก่อนว่า พี่แต่ละคนจะต้องดูแลกำกับน้องกี่คนนะคะ ก็สรุปแล้วก็พี่หนึ่งคนก็ดูแลน้องประมาณ3หรือ4คนนะคะ ในการควบคุมดูแล หลังจากนั้นเขาจะแบ่งเป็นแผนกอย่างนี้ค่ะ เห็นชัดเจนไหมคะ เขาจะแบ่งเป็นว่า หัวหน้างานคือใครนะคะ รองหัวหน้าคือใคร ใครดูแลเรื่องของการเงิน ใครดูแลเรื่องของการผลิต ใครดูแลการตลาด แล้วก็ใครอยู่ดูแลในเรื่องของฝ่ายสวัสดิการนะคะ หลังจากนั้น นะคะ เขาก็จะวางแผนค่ะ วางแผนการผลิต นะคะ วางแผนการผลิตว่าแต่ละกลุ่มอยู่ไหนยังไงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแผนลักษณะของแผนการผลิตของเด็กๆนะคะ ว่าแปลงของกลุ่มที่1อยู่ตรงไหน แปลงกลุ่มที่2อยู่ตรงไหน รับผิดชอบกันจำนวนกี่แปลงนะคะ
ค่ะ
น้องๆจะรับผิดชอบทั้งหมดจำนวน3แปลงต่อรายนะคะ
อืม3แปลงต่อรายค่ะ
ถูกต้องค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะมีแผนการผลิตแบบนี้ค่ะนะคะสามารถซูมเข้ามาดูใกล้ๆ อันนี้คือแผนการผลิตของเด็กๆนะคะว่า แต่ละกลุ่มแต่ละสัปดาห์ เรามีการบริหารจัดการของแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกัน
อืมค่ะ
เพื่อให้สามารถที่จะมีผลผลิตได้อย่างต่อเนื่องนะคะผลผลิตจะได้ไม่ล้นตลาด
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นการฝึกเด็กในเรื่องของการวางแผน แล้วก็การบริหารจัดการตั้งแต่ต้น เพราะว่าเราไม่ได้มองที่แค่การผลิต เรามองที่ตลาดไว้ก่อน เพราะถ้าเราจะขายอะไรนะคะ
ค่ะ
มันจำเป็นที่จะต้องทยอยขาย ไม่ใช่ว่าผลิตมาทีเดียว เพราะว่าผัก ผักเป็นของสดมันอยู่ได้ไม่นานนะคะ
อืมค่ะ แล้วมีขั้นตอนการผลิตยังไงบ้างคะหลังจากที่วางแผนไปแล้ว
หลังจากที่วางแผนกันไปแล้ว เราก็จะเรียกน้องๆกับพี่ๆมาเจอกันก่อนนะคะ หลังจากเจอกันเสร็จแล้วเราก็จะมาร่วม อธิบายงานกัน
อือฮึ
โดยที่อาจารย์ก็จะมีอาจารย์อาทิตยาดวงสุพรรณอีกท่านหนึ่งเป็นผู้ควบคุมนะคะ
ค่ะ
อาจารย์จะมีการดูแลแค่เป็นคนคุยกับพี่แปลง
อือฮึค่ะ
นะคะ ในฐานะหัวหน้างานอีกชั้นหนึ่งเนาะ แล้วตัวของพี่แปลงที่เป็นนักศึกษาชั้นปี3เขาจะลงมากำกับดูแลน้องๆแปลงเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เราให้ สิทธิ์ในการตัดสินใจดำเนินงานเป็นของพี่แปลงเอง
อืมค่ะ
นะคะ โดยที่เราจะโยนแค่ว่า เราต้องการอะไรต้องการยังไงเท่าไหร่แค่นั้นนะคะ ที่เหลือคือพี่แปลงเขาจะต้องหาข้อมูลเองแล้วก็มาคุยกันเองว่าต้องบริหารจัดการยังไงเนาะ
ค่ะ
มาดูตัวแรกก่อนเลยค่ะอาจารย์วันเพ็ญตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะปลูกผักนะคะ
อืม
หัวใจสำคัญตอนแรกเลยก็คือต้องเป็นตัวของพันธุ์เนาะ พันธุ์ผักที่จะใช้นะคะ ชนิดของที่เราจะเลือกนะคะ อันนี้คือประสบการณ์จากปีที่แล้วที่เราทำมานะคะ ผักปีที่แล้วมีทั้งหมด 12 ชนิดนะคะ
ค่ะ
อันนี้เราลดลงเหลืออยู่ที่ 6 ชนิดนะคะ
ค่ะ
โดยตัวนี้เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นฤดูหนาวเนาะผักทุกตัวก็จะสวยงาม
อืม ค่ะ
สวยงามหมดนะคะ ผักไม่ว่าจะปลูกในระบบไหนก็สวยงามเนื่องด้วยอากาศนะคะ แต่ผักที่เรา ข้อมูลจากที่เราปลูกของปีที่แล้วเราจะเห็นได้ว่าที่นี่เด็กนักศึกษาปลูกตัวที่ขายได้ดีที่สุดคือจะเป็นพวกสลัด
อืมสลัดจะขายดีสุดใช่ไหมคะ
นะคะ ถูกต้องก็เลยจะมีสลัดทั้งหมดอยู่4ตัวนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นตัวของ
ค่ะ
ผักบุ้งทำไมต้องมีผักบุ้งก็คือสลัดจะเป็นการย้ายปลูกเนาะ
ค่ะ
แต่ผักบุ้งจะเป็นการหยอดเมล็ดเด็กก็ได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยระหว่างการหยอดเมล็ดกับการย้ายปลูก เทคนิคการจัดการแตกต่างกันนะคะ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งก็จะมีตัวของกวางตุ้ง กวางตุ้งเราแอดเข้ามานะคะ เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้
อืมค่ะ
ทีนี้กวางตุ้งฮ่องเต้มันเป็นพืชที่จะค่อนข้างมีปัญหาค่อนข้างมาก แต่เราอยากให้เด็กเจอกับปัญหานะคะ
อ๋อค่ะ
พอเด็กปลูกมาปุ๊บเด็กจะเจอทันทีเลยว่าเฮ้ยกวางตุ้งฮ่องเต้มันโตไม่สม่ำเสมอนะ คะ มันให้ผลผลิตได้แค่ประมาณ 60 ไม่เกิน 70% ถ้าเทียบกับผักตัวชนิดอื่นๆ
ค่ะ
อันนี้คือเด็กจะได้เรียนรู้จากการทำงานของเขาเองนะคะ
อืมค่ะ
มาดูที่ต้นกล้าก่อนเนาะ
ค่ะ
ต้นกล้านะคะ เราจะเพาะต้นกล้าจะมีต้นกล้าอะไรบ้าง ก็คือต้นกล้าสลัดนะคะ วิธีการเพาะเราจะใช้ถาดหลุมนะคะ ที่อาจารย์วันเพ็ญเห็นตัวเนี้ย
ค่ะ
ถาดหลุมขนาด200หลุม
อืม200หลุมค่ะ
ถูกต้องค่ะ วัสดุที่ใช้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแงะให้ดูนะคะ ไม่สามารถ ซูมได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวค่ะอืม
ได้เต็มที่แค่นี้เนาะ
อาค่ะ
วัสดุที่ใช้นะคะ เราจะใช้พีทมอสผสมกับขุยมะพร้าวอัตราส่วน1:1นะคะ
อืมค่ะ
โดยขุยมะพร้าวต้องร่อนก่อน
ค่ะ
ตัวเส้นใยเราจะไม่เอามาใช้ เราจะใช้เฉพาะตัว ขุยเท่านั้น
อืม
เสร็จแล้วพอเราผสมกันเสร็จอัตราส่วน1:1นะคะ เราใส่ลงมาในถาดเพาะ
ค่ะ
กระทุ้งนะคะ ยกทั้งสองข้างขึ้นมาประมาณสัก15-20 เซนแล้วก็ปล่อยลงประมาณสัก3ครั้ง
ค่ะ
นะ แล้วก็ตัวของวัสดุเพาะเราก็จะเติมลงไปให้เต็ม แล้วก็ใช้สันมือค่ะ ปาดนะคะ
ค่ะ
ปาดเสร็จแล้วเราจะใช้ถาดเปล่าอีกถาดหนึ่งนะคะเราจะใช้ถาดเปล่าอีกถาดหนึ่งกดเป็นลักษณะหลุม เดี๋ยวจะขออนุญาตยกให้ดูตรงของก้นหลุมนะคะ เห็นไหมคะมันจะเป็นลักษณะปลายแหลมแบบนี้
ค่ะ
เราใช้ถาดตัวนี้ในการกดหลุม
อืมค่ะ
มันจะง่ายกว่าที่เราจะนั่งมานั่งจิ้มทีละหลุมถูกต้องไหมคะ
อาใช่ค่ะ
เราจะกดเป็นหลุมลึกอยู่ที่ประมาณ ไม่ถึงเซนหนึ่ง
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะหยอดเมล็ดค่ะหยอดเมล็ดสลัดจำนวน2เมล็ดต่อหลุมนะคะ
อืม
หยอดเมล็ดจำนวน2เมล็ดต่อหลุมเสร็จแล้วก็เอาวัสดุเพาะ กลบค่ะทีนี้ตอนที่เรากลบเราจะปาดไปแค่ข้างเดียวเราจะไม่ปาดซ้ายปาดขวานะคะ
อืมค่ะ
ไม่งั้นตัวเมล็ดมันจะอาจจะขยับหรือเคลื่อนได้เนาะหรือว่าหลุดออกจากหลุมนะ
ค่ะ
เราก็ปาดเสร็จแล้วใช้สันมือนะคะปาดให้เรียบ
อืม
แล้วก็ใช้บัวฝอยนะคะในการรดน้ำบัวฝอยคือบัวลักษณะแบบไหน
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยโชว์ทีหลังนะคะบัวฝอยจะเป็นบัวที่
ได้ค่ะ
เป็นรูเล็กๆเนาะ เรารดน้ำให้ชุ่มแล้วก็เอามาวางแล้วใช้พลาสติกจะเป็นสีดำสีขาวก็ได้แต่เราจะปิดให้มิดชิดนะคะ ไม่ให้ลมเข้าไม่ให้อากาศเข้า
ค่ะ อืม
ปิดไว้อย่างนี้ประมาณสัก3วันเราจะได้ตัวของต้นกล้าที่งอกสม่ำเสมอ
ค่ะ
ถามว่าไม่ปิดได้ไหม ไม่ปิดได้แต่มันต้นกล้าจะงอกไม่สม่ำเสมอนะคะแทนที่เราจะได้ต้นกล้าเต็มทั้งหมด200ต้นเราจะได้ต้นกล้าแค่ประมาณ100หรือว่า120ต้นซึ่งมันไม่คุ้ม
ค่ะ อือฮึ แล้วถามได้ไหมคะว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยเอามาจากไหนคะ
เมล็ดพันธุ์
เด็ก เด็กๆเก็บไว้ใช้เองหรือเปล่า
เมล็ดพันธุ์ส่วนหนึ่งนะคะเมล็ดพันธุ์ส่วนหนึ่งก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ซื้อมาจากร้านค้านะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ปรับปรุงพันธุ์ขึ้นมาเองนะคะ
อืมค่ะ อืมค่ะ
อาจารย์ก็ปลูกแล้วก็คัดเลือกพันธุ์ขึ้นมาเองอย่างเช่นตัวของสลัดคอสนะคะ
ค่ะ
ส่วนตัวอื่นก็เด็กๆก็ซื้อมาจากร้านค้ามานะคะ
อืมค่ะ
ทีนี้พอครบ3วันเนาะ เด็กก็จะเอาพลาสติกออกหลังจากเอาพลาสติกออกอันนี้คือเด็กเอาพลาสติกออกได้อ่ะขออนุญาตมาฝั่งนี้นะคะ
อือฮึ ค่ะ
อาจารย์เพียรเดินมาฝั่งนี้อันนี้เด็กเอาพลาสติกออกแล้วนะคะอันนี้คือ เด็กเอาออกเมื่อวานนะคะหน้าตาของมันก็จะงอกทุกหลุมเลยค่ะ
อ๋อก็จะ ต้นเล็กๆอยู่ ค่ะ
มันจะงอกทุกหลุมแบบนี้
ก็เอาไว้ถ้าเกิดงอก2
ถ้างอกสอง
ต้น
เราจะเป็นการถอนแยกค่ะ
ถอนแยกระยะไหนคะตอนนี้ยัง
ก็คือ ระยะไหนที่ถอนแยกได้นะคะระยะนี้ถอนแยกได้แล้วนะคะ
อืมค่ะ
เราก็จะถอนต้นเนี้ยไปใส่ถาดหลุมอีกต่างหากนะคะ
อ๋อค่ะ
เราก็จะถอนตัวเนี้ยไปใส่ถาดหลุมอีกต่างหาก
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ อาทิตย์นี้อันนี้คือครบ1อาทิตย์
อืมค่ะ
เราจะให้ปุ๋ยเมื่อต้นกล้าครบ จำนวน2อาทิตย์นะคะเราจะให้ปุ๋ยเกล็ด
อือฮึ ค่ะ
30 20 10ละลายรดนะคะหลังจากรดเสร็จก็จะรดน้ำเปล่าตาม
อืม ค่ะ
เนาะมาดูทางนี้อันนี้คือลักษณะของต้นกล้า นะคะ
อันนี้กี่วันแล้วคะ
ที่พร้อมย้ายปลูกค่ะตอนนี้3อาทิตย์ค่ะต้นกล้าอายุ3อาทิตย์พร้อมที่สำหรับการย้ายปลูก
3อาทิตย์ อืมค่ะ
นะคะ ตัวนี้พอเด็กเรียนรู้ว่าตัวของกวางตุ้งฮ่องเต้มันมีปัญหาเนาะ
ค่ะ
เราก็เปลี่ยนตัวของกวางตุ้งฮ่องเต้มาเป็นตัวของคะน้าเห็ดหอม รู้จักไหมคะคะน้าที่โคนมันอวบๆเหมือน
คะน้าเห็ดหอม
ใหญ่ๆหน่อยนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
จะเป็นคะน้าเห็ดหอมนะคะ
ค่ะเปลี่ยนมาปลูกอันนี้แทน
ใช่เปลี่ยนมาปลูกคะน้าเห็ดหอมเพราะว่าคะน้าเห็ดหอม
ค่ะ
หนึ่งการให้ผลผลิตต่อแปลงสูงกว่าตัวของกวางตุ้งฮ่องเต้เนาะ
อืม
ด้วย2ราคา
อืมราคาแพงกว่าใช่ไหมคะ
80 บาทค่ะกิโลละ80 บาทคะน้าเห็ดหอมราคาก็พอๆกับสลัดเนาะ
อ๋อ ค่ะ
มาดูหน้าตาของสลัดก่อนต้นกล้า
อะฮะ
เด็กต้องเรียนรู้ตั้งแต่ว่าสลัดที่เขาปลูกอะต้นกล้าหน้าตาเป็นยังไง
ค่ะ
นะคะ อย่างเช่นหน้าตาของกวางตุ้งกับหน้าตาของคะน้าต้นกล้าแตกต่างกัน
อืมค่ะ
นะคะ ตัวนี้ ตัวของคะน้าเห็ดหอมนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวของ Red Sail นะคะ
Red Sail
Red Sail กับ Green Oak จะแตกต่างกันตัวนี้คือ Green Oak เป็นสลัดแดงเหมือนกันแต่ลักษณะต้นกล้าแตกต่างกันตั้งแต่ต้น
อา ค่ะ อาค่ะอันนี้จะแดงกว่าเนาะ
ถูกต้องค่ะ ถ้าเป็น
ค่ะ
Green Oak ใบจะแดงกว่านะคะ แต่ถ้าเป็น
อือฮึ
Red Sail ใบจะออกเป็นเขียวแล้วแดงเป็นจุดๆแบบนี้
อืมค่ะ
นะคะ ส่วนถัดไปตัวนี้นะคะ
อาค่ะ
กล้องถึงไหมเอ่ย
ถึงค่ะอา
อ่ะ โอเค ยื้อหน่อยนะคะอาจารย์เพน
<chuckles>
อ่ะ ตัวนี้เป็น Green Oak นะคะ อันนี้คือหน้าตาของ Green Oak นะคะ
อืม Green Oak
อ่ะ ถัดมาเลยค่ะ
ค่ะ
มาได้ไหม อ่ะขออาจารย์เพนเข้าฝั่งนี้
คอส ค่ะ
อันนี้จะเป็นตัวของสลัด cos ค่ะ
อือฮึ
หน้าตาของสลัด cos จะเป็นแบบนี้นะคะส่วนแถวยาวๆตัวนั้นก็จะเป็นตัวของ Red Oak นะคะ อันนี้คือหน้าตาของต้นกล้า
อืม ค่ะพร้อมย้ายปลูกแล้วนะคะ
พร้อมย้ายปลูกค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวของลักษณะของรากของมันพร้อมที่จะย้ายปลูกนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดู
3 อาทิตย์เนาะใช้เวลา3 อาทิตย์
3 อาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวของรากนะคะ ว่ารากเขาเดินยังไงแป๊บนึงนะคะ อันนี้เป็นช่องแรกนะคะ ที่ยอมถอดรากมาให้ดู
<chuckles> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อภิสิทธิ์มากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะรากจะเป็นแบบนี้นะคะ
อาค่ะ
เวลาเราเลือกใช้ถาดเพาะ เราควรเลือกใช้ถาดเพาะเป็นลักษณะถาดที่เป็นสี่เหลี่ยม แล้วบังคับหลุมอย่างนี้นะคะ
อืมค่ะ
การบังคับเห็นไหมคะ ถ้าเป็นถาดเหลี่ยมรากมันจะมาจ่ออยู่ตรงนี้
อืม
เห็นไหมคะ
ค่ะ
รากส่วนบนจะน้อย รากส่วนล่างจะมาก
อืมจะมาอัดแน่น
เวลาเราย้ายปลูกมันพร้อมที่จะเจริญเติบโตไปได้นะคะแต่ถ้าเป็นถาดกลมอ่ะ
อืมค่ะ
ปริมาณของรากส่วนบนกับส่วนล่างมันจะเท่าๆกันนะคะ
อืม
อันนี้คือวิธีการเลือก
เลือกถาดใช่ไหมคะ
ตัวของถาดเพาะที่จะเอามาใช้นะคะ โอเค หมดแล้วสำหรับต้นกล้า อาจารย์เพนมีอย่างอื่นเพิ่มเติมไหม
ค่ะ อา
มีคำถามไหมคะ
แล้วต้นกล้าเนี่ย มีการขายต้นกล้าด้วยไหมคะ
ขายค่ะ
ขายนี่แบบว่าราคายังไงคะแตกต่างกันไหมคะ
สำหรับต้นกล้าเราจะขายอยู่ที่ถาดละ300 บาทไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ
อืม 300บาทได้กี่ต้นคะนี่
ได้ 200 ต้นค่ะ
200ต้นอืมค่ะ
อันนี้เพื่อให้เด็กเรียนรู้ว่าการผลิตไม่ใช่ว่าเราจะขายแค่ของสดได้อย่างเดียว
ค่ะ
เนาะไม่ใช่แค่ขายแค่ผักสดนะคะ แต่ตัวต้นกล้าก็สามารถที่จะ เป็นธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งที่เราสามารถจำหน่ายได้นะคะ
อืม ค่ะ ก็เวลาเราขายก็ขายพร้อมปลูกเลยใช่ไหมคะ
ขายพร้อมปลูกค่ะเป็น3อาทิตย์ค่ะ
3 อาทิตย์
เป็นลักษณะของ3อาทิตย์
ค่ะ
จริงๆแล้วต้นกล้าสลัดจะอยู่ได้ประมาณ 3-4 อาทิตย์ค่ะ
อือฮึ
เนาะจะไม่เกิน35วันเราต้องย้ายปลูกแล้ว ถ้าเกินกว่านั้นต้นกล้าจะแกร่งนะคะ อันนี้คือทั้งหมดของ ตัวของต้นกล้า
ค่ะ ก็เดี๋ยวต่อไปไปดูในส่วนของการเตรียมแปลงแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ
ซึ่งเราจะไปดูกันต่อในคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามกันต่อด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ